เพิ่นถามมาก็เลยຮັບ ແລ້ວໂທໃຫ້ເພິ່ນມາ ແລ້ວກໍໃຫ້ເພິ່ນເຮັດ.
โอ้ ถือว่าชุมเจ้าบ่รับงานนำนี่
ເຈົ້າ ກໍຮັບໄປເລີຍ ຈັກເພິ່ນຈະໃຫ້ເຮັດຮອດຂັ້ນຕອນໃດ.
โอ้ เอาสะไผซะ อันนี้ขุดดุมขุดหยังนี่สะพล โอ้ ทางเพิ่นนี่บ่
ເພິ່ນກໍຊິມາໄມ້ຊ່າງບ້ານເຮົານີ້ເຮັດ.
ຈ້າງຄ່າແຂ້ວ
ให้ผัวให้เมียเอาออกให้บัดนี้ เอ้ย โดย เอาออกให้เรานี่ คาอยู่ไสดึงออกโลด
กินเฮิงเลย
พี่
บ่แม่นอ่อยเมียบ่นี่บ่ เฮ้อ
ก่อนบ่เคยนั่งใกล้เมียเลย
เออ
อันนี้แหละความฮัก
ธรรมดาแล้วอะ จักห้องอันนี้นะสะพล
เพิ่นว่าสาม ก็ว่าสิบ่ฮอดสาม
เอา คือว่าบ่ฮอดสาม โอ้ ทางหน้าเอาไว้
โดย
ถือว่ารวมทั้งเบิดนี่สี่บ่ หรือสาม
ก็รวมทั้งเบิดสาม แต่ว่าเพิ่นน่าจะเป็นว่า
จงไว้ห้องหนึ่ง
โดย
ก็ถือว่ายังสอง
สอง
โอ้ ทางบางยาว จวดจาดบ่ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้ว มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้ก็สิเข้าไปหาทางสาวฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเพิ่นก็มีข่าวดีเข้ามาเนาะ ก็คือเขิงหรือว่าแทกมุม หรือว่าบ้านเพิ่นน่ะสิตั้งเสาเฮือนอีกบ่นานบ่โดนพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปเบิ่งทางเพิ่นเนาะ ว่าทางช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เห็นทางลุงเหาะลุงเพิ่ม แล้วก็ทางทีมงานสายบุญหั้นล่ะเนาะ หลายผู้หลายคนนั่งซุมแซวกันอยู่ต้นกกขามพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังกินหยังกันเนาะ จั่งใดก็มาลุ้นมาชมนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าทางเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ โดย กินส้มหมากขามสาวฝน อ่ะ สบายดีสาวฝน
โดย
แซ่บบ่ สาวไร โดย โดย <laughs> อ่ะ พ่อมาเฮ็ดหยังนะ เฮ็ดห้องน้ำบ่
ตะกี้ก็พอแล้วเป็นผู้รับงานนี่ก็ปล่อยให้
งานหยังนะ
งานอันนี้
โอ้ เฮ็ดเฮือนนี่บ่
แล้วให้อันนี้เคย และแนะนำให้เคยมา
โอ
สืบต่อ้
อันนี้เป็นเคย
มันบ่มีเวลาแต่ว่าเพิ่นถามมา
อืมๆๆ
ก็เลยรับแล้วโทรให้เพิ่นมาแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ด
โอ้ถือว่าชุมเจ้าบ่รับงานนำนี่
เจ้าก็รับไปเลยจักเพิ่นจะให้เฮ็ดฮอดขั้นตอนใด
เออ โอ้เอาสะไผซะอันนี้ขุดหลุมขุดหยังนี่สะพล
นี่
โอ้ทางเพิ่นนี่บ่
บ่
ฮะ
ไปนะ
ขุดหลุมเสานี่ทางช่างเพิ่น
เออก็หลายคนเนาะ
ทางช่างเพิ่นมาแต่สวรรค์
ทางช่างเพิ่นมาแต่สวรรค์
โอ้จักคนมาเฮ็ดมานี่สะพล
สี่คน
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 โดย
อืม เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าพุ่นบ่
ตัวมื้อนี้เพิ่น ขึงไว้บ่อื่นเพิ่นมาตั้งเสาเนาะ
โดย
เพิ่นมาทางเขา
อืม <laughs> อิหยังเนาะบาดนี้
ตั้งเสาแล้วเพิ่นก็สิมาไม่สร้างบ้านเฮาเนี่ยเฮ็ด
ฮะ
จ้างค่าแขว
จิ้มอ๊ะ
ให้ผัวให้เมียเอาออกให้บัดนี้เอ้ยโดยเอาออกให้เรานี่คาอยู่ไสดึงออกโลด
เอาไว้กินเฮิงเลย
พี่
<laughs> บ่ บ่แม่นอ้อยเมียบ่นี่บ่ฮะ
สร้างอนาคตพี่
<laughs>
แต่ก่อนบ่เคยนั่งใกล้เมียไป
เออ
<laughs> อันนี้แหละความหัก
เออธรรมดาแล้วอะ
คันบ่กินส้มเนี่ยบ่มานั่งใกล้นะ
เออ
ความหักแหละนี่
โอ้ป๊า ดโต คือสิฮ้อนมาแม่นง่ายเนาะเผ็ดเด้
โอ้
อืม ไผเด้เป็นคนเฮ็ดนี่สะพลบ่นี่
อ่า
โดย
แจ่วธรรมดาบ่
เจียวธรรมดา
ขอบคุณกับลุงเฮิม
ปลาแดก
อืม
เจียวปลาแดก
น้ำตาล
ลูกเหิมแล้วอ้าว
ถ้าแซ่บดีก็หัวหอมเนาะ
สูตรเนาะ
โดย
เออหัวหอมใส่ใช่
หั่นลงไปคักเป็นยัง เออจ้ะจวดจ้าดไล่เติบแม่นบ่ โอ้สาวไร่ไปแล้วได้อบาดนี้
ไปเลยเด้พี่น้องพอละอิ่มเลยขอบใจละลายๆ
พอแล้วบ่บาดนี้ โอ้ตะ
ขอบใจเด้อน้องเด้อ
โดย
อืม
บ่ได้มาเฮิงเลยเนาะ
มะขามในต้นนี่บ่
บ่เพิ่นเอาอยู่ในบ้าน
โอ
มาวันนี้รถเพื่อนน้องพลจน
้
ครึ่งที่เมียนเตรียมตั้งเสาเลย
เออๆถือว่าห้องน้ำกับเรือนนี่แบบมาพร้อมกันเลยเนาะ
โดย
โอ้ย
ดีใจนำ
เออ มาพร้อมกันจวดเลย
เอาไว้นี่นะอย่าให้เพิ่นมาอย่า เข้าไปมาอย่าคิด
ลูกๆไปไสก็สะม้อยอยู่
เพิ่นเข้าโรงเรียน
อืมยังบ่เลิกบ่
เออ
โอ้ยังบ่เลิกแต่โรงเรียน
ไม่ใช่เรื่องมันเขา มาแจกชื่อให้เด็กหน่อยคือเป็นนัวที่แล้ววันนี้
อืม จักห้องอันนี้นะสะพล
เพิ่นว่า สาม ก็ว่าสิบ่ฮอดสาม
อืม
เพราะว่าเพิ่นจงไว้ข้างหน้า
เอาคือว่าบ่ฮอดสาม โอ้ทางหน้าเอาไว้
โดย
ถือว่ารวมทั้งเบิดนี่สี่บ่ หรือสาม
ก็รวมทั้งหมดสามแต่ว่าเพิ่นน่าจะเป็นว่าสอง
จงไว้ห้องหนึ่ง
โดย
ก็ถือว่ายังสอง
สอง
อืม โอ้ทางบางยาวจวดจาดบ่
ไปดีเอ้ย
<laughs> เพิ่นมาจวดจาดน้ำดัง
โดย
เออ เออแบบป้าเกยไว้ห้องหนึ่ง
โดย
อืม โอ้สร้างนี่ก็มาไกลพอสมควรเนาะมาจากสวรรค์พู้น ถือว่าเพิ่นมาเคิงมาหยังให้ซื่อๆหรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดดำเนินการต่อเลย
บ่ เพิ่นมาเคิงไว้แล้วก็มาตั้งไว้ให้แล้วก็หาช่างใหม่
โอ้โหหาสร้างคนนำบ้านนี่บัดนี้
โดย เพราะว่าเพิ่นก็ยาก เพิ่นก็บ่มีเวลาทางนั้นก็เพิ่นก็เฮ็ดคือกัน
โอ้เพิ่นเว้าบ่
โดย
อืม
แต่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากให้มา หากมาได้แต่สองมื้อ
อาๆๆมื้ออื่นมาอีก
โดย
มื้อใดสะอันสิอันแบบจึกจัก
ก็ยังบ่ทันรู้ เดี๋ยวย่อเสาไว้ก่อนก็สิรู้ว่ามื้อใด
อืมอืมๆคือมื้ออื่นนี่เพิ่นมาเฮ็ดหยังซะมื้ออื่นนี่
ตั้งเสา
โอ้ตั้งเสา
โดย
ก็ถือว่ามื้ออื่นเนาะ
โดย
อืมอือๆๆถือว่ามื้อจบมื้องาม ยังน่ะเตรียมสิไปไสเจ้านะ
ได้แท้
โอ้ถือว่ามักใส่เกิบนี่เนาะเราเนาะ
เปียกแค่ไหน
บ่เจ็บบ่ อื
ได้
มเว้าง่ายก็เคยใส่แล้ว อืมอืมๆๆ เป็นจั่งใดอันน่ะสายน้ำสายไหลเจ้า
ใส่ดี
ใส่ดีอยู่
เด้อ
มันบ่ได้ออกทางหัวเจ้าบ่
บ่
หัวเสียบหั้น โอ้เออๆแต่ว่าสายอย่างน้อยเนาะ
โดย
อืมอยากฮีดน้ำมันก็แรงคือว่าแหละ เออห้องน้ำนี่ก็สร้างในบ้านนี่บ่
โดย
โอ
โอเคโอเคลุงเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่น
้เออๆ
แก้ตัวนี้ให้ก่อน แก้ใหม่เลยเนาะเจ้าเนาะ
รถไผเด้คากุญแจอยู่น่ะ
แก้เป็นใหม่
รถไผน่ะ
รถลุงเฮิม
โอ้ กุญแจรถเรายังคา
ฟัง แม่น มีฝั่งหนึ่ง29ฝั่งหนึ่ง28นะ
ตัวนี้28
ลบทิมลบไปยังเฮาวะเขียนเอาใหม่ซะ
ที่เป็นหยัง
เออ
อืมอืมๆ
เป็นหยังว่ารักษา
เอ้าจั่งใดกลับป้าก่อนเด้อสาบัดนี้เด้อ
28ตอนนั้นน่ะ 29
แวะมาเยี่ยมมายามสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยกลับป้าก่อนบาดนี่
บายดี
อันนี้ 29
โดยอ่ะ พี่น้องเอ้ย โมโคทะเมื่อป้าก่อนบาดนี่เป็นจั่งใด ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยแวะมา
7 เนาะและข้างหน้าเด้
หาทางสาวแตวและก็สาวพลเพิ่นเนาะ อ่ะมาน้ำหมู่กับพ่อเมื่อพ่อหมู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะห้องน้ำห้องในทางสาวพลเพิ่นก็ อู้พี่น้องเอ้ย อืม ถือว่าขุดดุมเรียบร้อยเนาะ ตัว ห้องน้ำเพิ่น นี่ก็เฮือนเพิ่น นั่นก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยก็ ยังเฮ็ดอันน่ะไดน้ำอยู่เนาะทางชาวแตวเพิ่น
เอารถแล้วเจ้าก็ได้ เปิดรถ อ่ะสาวนวล
โดย <laughs> เด้อ
เต็มนะค่อย
โอ้ ยังบ่แล้วอยู่เนาะป้าตะเอาพากันพยายามจนเท่าได้พุ่นละ ใครดอกสร้างเพิ่นก็อยู่นำคาที่อยู่ ป้าเฮือน สาวพลก็ถือว่ากว้าง พอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเนาะ ความกว้างความยาว ไปหมู่คู่ก็อยากเมื่อแล้วบัดนี้ผู้พายถุงกระเทาะกระเที่ยวรอถ่าอยู่ โอ้ยว่าสิถ่าเบิ่งอัน ทางอัน FC หรือผู้ใหญ่ใจดีชุมเจ้าสิเมื่อแล้วบ่ บ่อยากเห็นเพิ่นบ่
เอ้าอยากเห็นแค่ที่ได้สักคำไปรับลูกรับเต้าได้ศาสนวนสบายดีเท่านึงเด้อ
เอ้า โดย ได้สะบัว
คุณรถมาแล้ว
เฮ้ย
จักรถไผรถ FC บ่จัก
เพราะว่าเฮากับพามารับลูกแน่นะแล้วกับผู้ใหญ่เพิ่นมาก็อีกอย่างมันก็เป็นเวียกเพิ่นหั้นนะ
อื
เฮาเกรงใจเพิ่นแน่
มแม่นอยู่
เออ
ถูกโหอย่างเด้เนาะของไผอีกเด้อันนี้ โอ้ทางสาวแตวบ่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ทางใดเด้บาดนี้มาเพิ่มเติมอีกเลย
บ่เพราะว่ายันทางน้องนกเห็นจักว่า
เออ จักจังว่า จักทางใดบาดนี้ โอ้ยันแมนอยู่เนาะ ถือว่าทางว่าเสียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นตาย้านที่ขับรถกัน
เออเด้อ
<laughs> วัยรุ่นขับรถแบบว่านี่
เอาพี่น้องเอ้ยทางสนวนกาสิได้ขอจบคลิปก่อนฝากพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสู่คนถูกหมองถูกบอนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เข้าไปกับเข้ามาคำมืดจืดตาก็บ่ดีพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็รถน้อยเนาะ ไปก็ยากมาก็ยากพอสมควรหั่นละ ระมัดระวังลม ช่วงนี้ก็หัวลมออกพี่น้องเอ้ยเริ่มหนาวแล้วละอากาศก็เลย ข่าวดีทางสาวพลเพิ่นมาเพิ่มเติมอีกพี่น้องเอ้ย เอาดีมกดีใจน้ำเพิ่นเนาะ มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยสู้อุปถัมภ์เข้ามาแล้วก็ทีมงานสายบุญแต่ละคน พร้อมหน้าเพียงตากันพ่อพี่น้องเอ้ยสามัคคีกันอย่างแบบเต็มที่เลยเนาะ โอ้ย เอาจังไรคลิปนี้ก็ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี